มาแล้วนะครับพี่ปุ๋ยก็มาแล้วนะครับ ต้องเราก็มาแล้วนี่ครับผมรอลวงมาได้ครับทริปแรก
ทริปแรกเลยพี่อ๋อ
ขี่มาก็หลายคันแล้วนะครับเพิ่งจะได้ขี่ด้วยกัน
อยู่มาในกลุ่มนานแล้วนะ แต่ว่าได้มาทริปแรก ขอบคุณพี่ดำครับ
นึกว่าจะเอา CBX ไปหน้ายาวหลังแข็ง
ตายดีครับ ตายดีครับ
วันนี้จะไป หาอะไรกิน แถว บางตะบูนเพชรบุรีนะครับ น้องมิตรจากหลังจากที่เราไม่เจอกันมานานนะครับดูมันก็จะแบบว่า โอ้โหหนาแน่นนะครับไม่ต้องตามกูเหมือนได้ปักก็ได้ พี่ปุ๋ยก็เริ่มจะซนกับหมวก
น้องก็ใช้ทดสอบบลูทูธฟังเสียง
อ๋อ โอเคนะครับ เซ็ตแต่งตัวนะครับแต่งตัวนะครับ คนนี้ก็ทริปแรกนะครับจะได้ออกด้วยกัน โอเคครับเราจะออกเดินทางไปบางตะบูนกันแล้ววันเสาร์ที่16วันนี้วันหวยออกนี่หว่า
ไม่ใช่ค่ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ออก ตรงนี้เป็นเขตเพชรบุรีแล้วใช่ไหม ฮะ
นะ
แบตหมดยัง
ไม่หมดเลย เยอะเลย เห็นเขาทำถ่ายทำช่วงๆไง
เหมือนจะเป็นโคกหนองนา โอเค
ไม่ใช่รถอะไรฮะ
ปุ๋ยมาพูดเลย
ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น
ผมไม่ได้ถามจะได้เอาบ้าง
เราก็มาแล้วนะครับ เหมือนจะกำลังงงๆว่า กลางทุ่งนาก็ มีคาเฟ่นะครับ อันนี้ชื่ออะไรนะ มาตา
นาตา
นาตา อ๋อ นาตาคาเฟ่นะฮะ โอเค ตามมาจาก GPS มาครับ นำครับ คนนำ คน search
เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นมารับ
มา
คนตังเดี๋ยวจะถ้ามันคำว่าหึขึ้นมาปุ๊บเนี่ยได้วิ่งกันแน่
นี่เราระหว่างตอนนี้เราก็จะวัดใจกันครับ มองหน้าอันทำไมตามันค้ำนี่แกนอนดึกใช่ไหม แกนอนดึกใช่ไหมเนี่ย ตาค้ำกูว่าแล้วไง
นั่งได้หมดเลยครับ
ครับ ตรงนี้ล่ม
เราลงทุนให้เขาแล้วเราก็ไปเก็บส่วนที่เราได้มาลงทุนให้เขาไปก่อน เราก็ลงทุนซื้อตัวไก่ซื้ออะไรเงี้ย
เอาเป็นน้ำผึ้งมะนาวดีอ่ะ
น้ำผึ้งมะนาว
โอเค ขอบคุณมากที่เขียน
ได้ครับ อาชีพเก่า
ก็ได้ของเล่นใหม่มานะครับ ก็จะเล่นกัน
ช็อกโกแลตปั่น
ช็อกโกแลตปั่น
รอได้ไม่ได้ขี่นานจอดโอ้โหจอดอย่างเดียวเลย
พนักงานต้อนรับ
บ้านผมมีแมวตัว แม่งเล่นเขาให้ทั่ว วันหนึ่งถ้าจะติดโควิดต้องใส่ติดจากแมว โอ้โหเดินใครมาก็จับใครมาก็จับ
ครับวันนี้ เรามาวัดเพชรสุวรรณ
อุ้ย ป้าจำชื่อวัดได้เหรอ
เพิ่งดูเมื่อกี้ <laughs> บรรยากาศวัดสวยมากครับ อยากให้มาเที่ยวกันดูนะครับอยู่ตรงบางตะบูนอยู่ในเขตบางตะบูนนะถ้าผมดูไม่ผิด GPS สมาชิกที่มากันวันนี้ก็จะ เป็นอย่างนี้นะครับ ขับไปขับไปก็เริ่มน้อยลงน้อยลงนะครับ <laughs> เอาแบบสบายๆดีกว่าเนาะข้างบนสวยครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้ อ้าวเป็นยังไงกันไม่ไปเหรอไม่ขึ้นไปไหว้ข้างบนเหรอ
ไปดิรออยู่
ไปดิจับไปแล้ว ไม่ไปมิด
ไม่ไปครับ
ข้างบนร่มกว่านะเย็นกว่านะ บอยแบนด์เราก็ไปกันแล้วนะครับ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ สถาปัตยกรรมแบบจีนแต่ข้างในเป็นพระแบบไทย ยังสร้างไม่เสร็จดี ยังสร้างไม่เสร็จยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ขออนุญาตนะครับ ครับ
พักกินน้ำก่อน
ยา
เราก็เข้ามา
โอ้โหกลมระยะอลังการ หยินหยางทำไมหยินหยางดำมันขาวดำไม่ใช่เหรอไม่ใช่ขาวแดง
ไหนนะหยินหยางที่ อันนี้ก็เป็น18อรหันต์ครับพี่ปุ๋ยสงสัยอะไรป่ะครับ
แต่ว่านี่พานักสู้อ่ะ
ก็ไม่ใช่หรอก18อรหันต์ หนังจีนชอบเอาไปทำเป็นนักสู้ไงจริงๆมันเป็นปริศนาธรรมแต่ผมจำไม่ได้แล้วมันว่ายังไง
ตรงนี้ห้องบริการนะครับ ครับ สั่งไปเลี้ยว
ลิควิดกับพวก อะไรนะ ของลิควิดกับของเวิร์ดไม่ได้แต่ว่าราคา มันถูกกว่าแต่มันเหมือนว่ามันต้องซื้อ700ขวดนะ700แต่ของเวิร์ดกับลิควิดอะขวด200 300ขวดมันนิดเดียวไง แต่ผมว่ามัน อันนั้นคิดแล้วถูกกว่าแต่คุณต้องซื้อเยอะ ท่านละนำ ถึงแล้วครับเรือแลเลนะครับอ้าวพี่จะกินลิงย่างแล้วเหรอครับ
ผมมาที่นี่ไม่กินอาหารทะเลผมจะกินลิงย่าง
ลิงเป็นสัตว์สงวนนะคะ
ตูดธรรมดา200ตูดแดง500อันนี้เราต้องพกไปไหมอ่ะ
อันนี้
ถ้าไม่มีอาหารเขาก็ไม่มายุ่งก็ไม่ต้องพกไม้ค่ะ เขาจะไม่ยุ่ง
ยืดได้ของแกแล้วเว้ย ของแกเองไม่รู้ว่ายืดได้เหรอ
ตายแล้ว
ตายเถอะโรบิน
เรือแลเลครับจุดหมายที่เราจะมากันนะครับอ่ะสมาชิกไปกันแล้วตามไป ตื่นเต้นกับลิงเหรอ เจ๊คอก
ได้อะไรมา ครับ
บรรยากาศนะครับมองเห็นทะเล380องศา เฮ้ยน้ำมันขึ้นนี่หว่า หิวไหมหิวไหมไม่มีใครหิวพอถึงร้านนี่เดินกันตัวปิวก่อนผมเลยนะ ถึงร้านนี่ตัวปิวเดินนำผมเลยนะ พี่ปุ๋ยก็จะสนแล้วครับอะไรเหรอปูน้อย ปูน้อย เฮ้ย เก็บภาพกันใหญ่เลย
เวลาเดินแบบระวังลิงกัด
ครับ แล้วพี่จะทำยังไงไม่ให้ลิงกัดได้อะ คนไม่หิวเดินนำผมเลยนะเมื่อกี้
แต่ว่าไม่รู้ไปไหนแล้ววะ กินแล้วกิน
เชียวเลย
กินก็กิน
โอ้โหดารา ถ่ายรอเลย โต๊ะริมนั่งไม่พอ
สามตัวเลยพี่ ง่าย
เลือกเลย ใครชอบกินทอดมันปลากายบ้าง เอาไหมทอดปลากาย
เอาเลยกินทุกอย่างผมอะ
ยังไม่เคยเจอมิตรกิน
สั่งมาอย่างเดียวเท่านั้นแหละ
ดูตัวมันก็รู้แล้วว่ากินยังไง
สั่งมาอย่างเดียว
ต่อยมิตรนี่อันนี้นะต่อยมิตรนี้พอใช้ได้เลย เพราะเห็นเม็ดวันนี้แตกตาไปเลยอ่ะ เห็นเม็ดวันนี้แตกตาไปเลยแบบโอ้โหใหญ่ขึ้นกว่าเดิมว่ะ
อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรกินแล้วก็นอนเล่นเกม
ชีวิตดีดี
ทริปนี้กินกับขี่อย่างเดียวครับเนี่ยเข้ากล้อง
พี่ตัวรายการ
มาแล้วครับอาหารก็จะเริ่มกินกันแบบโอ้โหแล้วนี่นะนู้นคนนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปอันนี้อะไรนะ
คำว่าไม่หิว
ต้องรอเลยโอ้โหโอ้โห
อะไร
เหมือนกับเรา
นี่บอกว่าไม่นี่คนไม่หิวนี่ซัดก่อนเลยเนี่ย
ไม่ได้อยากกินเลยเนี่ยดูดิ
นี่คนไม่หิว
เขาปังไปแล้ว
นี่แหละที่ผมจะกิน เรื่องกินไว้ใจผม อย่างเนี้ย อันนี้ถ่ายวิดีโอ
ปังไปแล้ว
นี่แหละที่ผมจะกิน ครับกินอิ่มแล้วนะครับ เราตอนนี้ก็คือสะพานที่ข้าม แม่น้ำ โอเค เราก็จะเดินทาง มันเป็นอ่าวจะจำไม่ได้แล้ว
อ่าวบางตะบูน
อ่าวบางตะบูนก็ได้เป็นอ่าวบางตะบูนโอเค
อาหารอร่อยดีนะ
อร่อย มาลองชิมได้ครับ
ไม่แพงด้วย
ครับกำลังจะกลับกันแล้วนะครับ
มันเปลี่ยนแบตได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
ตกลงเมื่อกี้ได้รถป่ะ
ฮะเขาลดให้ป่ะลดไป116 บาท
เข้าห้องน้ำไหม
เป็นอะไรนะยาสา
อยู่ไม่ตกอยู่ไม่ตก ว่างว่าง ครับ ลงชื่อหนึ่งคน ลงชื่อหนึ่งคน
จะไม่นั่งนอน
เราก็ถึงหาดจอมพลนะครับ ตรงไหนตรงนี้ก็จะมีที่พักนะครับแต่ต้องติดต่อไงไม่รู้ แล้วก็เลาะๆมานะครับ สงสัย
เขตทหารจอมพล เขตประชาชนก็สำราญแล้วชอบกินเหล้า
เราถึงหาดจอมพลแล้วนะครับ เราก็ได้เก้าอี้ตรงนี้แล้ว
เปลี่ยนที่ไม่ใช่ที่ตรงนี้ ที่อื่น
เปลี่ยนที่แล้วนะครับได้เก้าอี้เอายกเลยครับ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่อยู่ไม่ยกก็ต้องยกกันเองแล้วครับ
ไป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 
เอาไปตรงนู้นครับ ตรงไหนก็ได้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ห้ามเกินหางปลาวาฬ
นี่ทำร้ายของหลวงกันเหรอคะ
กินเริ่มร้อนแล้วนะแดดเริ่มเข้าแล้วเริ่มเลียแล้ว
ของหลวงก็ภาษีผมไงอ้าวปากดีครับ
เราก็ได้ที่นั่งแล้วก็จะออกมาหา น้ำกินนะครับ จะลงไปเล่นน้ำเหรอพี่ปุ๋ย ปลาอะไรอ่ะ นี่ไงมินิมาร์ทเข้าไปซื้อได้ คนอยากลงเล่นน้ำนะครับ เราก็ เล่นน้ำแล้ว
ไปฝากแม่
อะไรครับทุเรียนกวน เราก็อยู่ร้านของฝากแม่กิมไลท์นะครับ มา
สมัยเด็กเลย
บวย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  ถามใครจอดไหมไม่เอาหรอกไม่ต้องจอด ดูจอดแล้วเป็นไง
พอมาถึงร้านกับ
โอ้โหนี่ครับเมียสั่งซื้อตาลตะโนดไม่ซื้อไม่ได้ โอ้โหนี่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 ไม่ได้เลยเนี่ยไม่ครบนี่ เมียตีตาย
ตายาก
น้ำพริกต่อครับ ทางนี้ได้แล้วทางนี้เอาอะไรดี เราต้องแวะนะครับร้านข้าวขนมหม้อแกงแม่กิมไล อันนี้เอาอะไรเดี๋ยวต่อครับ
อะไรนะคะ
จะซื้ออะไรต่อครับ
พอแล้วค่ะ
พอแล้วนะครับ ขนมหม้อแกงไหม จะน่าจะเละ
อะไรคะ
ขนมหม้อแกงนะ
แกงอะไร
แกงกะทิ ไปแล้ว
คนที่ไม่อยากให้แวะครับ
<laughs> ได้ก่อน
แวะไหมแวะไหมอ๋อไม่ต้องแวะหรอกนี่ครับ
จัดไปแล้ว
เลย
ครับ
ไม่ซื้อฝากเมียครับซื้อฝากแม่
โอ้อะไรนะฮะ
ขอตั้งหน่อย
เฮ้ย
ขอตั้งหน่อย
<laughs> ไหนบอกไม่จอดไง
อ้าวเขาแกบอกแวะไหมก็แวะ
เมื่อกี้บอกไม่จอดไม่จอดไปเถอะ
ได้แล้ว คิดขึ้นมาได้ว่าเอาสักหน่อยก็ได้เดี๋ยวจอดแล้ว
น่ะ
เดี๋ยวจอดแล้ว
680
เริ่มแก่กันแล้วเราก็ต้องซื้อของฝาก เป็นสมัยก่อนก็จะเที่ยวตัวใครตัวมัน อะไรนะว่าอะไรนะ
เบิกป๋าหน่อย
ไม่ให้ไม่มี
ใจร้าย
ไม่ได้ใจร้ายแต่ไม่มีอ้าวโหหุ้ยคนละหนุกคนละนับเลยเฮ้ยอันนี้ซื้อฝากใครครับ
แม่กับเมีย
น่ารักจริงๆคนรักครอบครัวครับ
เบิกหน่อยเนี่ยก็ยังรักครอบครัวบอกว่าเบิกตังค์
<laughs> หนูว่าเงินเยอะกับไปครับ กล่องต้องมาแล้วนะครับ ไม่เปลี่ยนไม่ใส่กล่องก็เปลี่ยนคัน มากันแล้วครับกล่องทุกคันนี่มีกล่องกันหมดแล้วครับ ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับทริปนี้ขับรถเล่นชิวๆนะครับกิน ข้าว บางตะบูนนะครับร้านเรือแลเลอันนี้แนะนำครับอาหารอร่อยราคาไม่แพง ที่เที่ยวแถวเพชรบุรีมีเยอะครับแต่วันนี้ขอสำรวจแค่นี้ก่อนแล้วมีอะไรเราจะอัปเดตให้ท่านดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับมีอะไรที่ไม่ถูกใจหรือไม่ดี เสนอแนะกันมาได้ครับ ผมจะเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ดีขึ้น ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับขอบคุณครับ
ใช่คือย้อนกลับไปอ่ะไปก็คือแถวที่พี่ดับจะไปแถวหาดเจ้าสำราญ
นี่อะไรอ่ะ
คอยดูเหมือนกดดูไอ้เนี่ย ไอ้ว่าตัวนี้มัน
เอาทริปเหรอไปดูกิโลนะ
เหมือนทริปอ่ะ
อ๋อ
อ้าว
จอมันเยอะอย่างรถยนต์เลยฮะ
พี่ดำเอาหมวกไปเลยป่ะเอาไปด้วยก็ได้
เออรถยนต์เลย เอ๊ะนี่อะไร โอ้เปิดอากาศได้ด้วย
ลมเข้า อย่างนี้ตั้ง7,000
ฮะ
อันนี้อะไร12,000
อันนี้อย่างเดียวอะ9,500 ราคาถ้าซื้อตามเน็ตอะอยู่ที่7,000กว่าบาทแต่อันนี้เรารู้แล้วเขาต้องบวกให้อยู่แล้วเขาต้องบวกอยู่แล้วเขาเอา 9,500
9,500 9,500 อันนี้เท่าไหร่นะ
คิวเนี้ยประมาณ4,000โดนอันนี้เอง
พอเป็นรถแพงนี่อะไรก็แพงเนาะ
ปั๊มเบรก
มันยี่ห้อไงมันเรื่องยี่ห้อเลย
ปั๊มคาร์ดอีกอะ ปั๊มคาร์ดอีก
จะอะคริลิกนี่เหรอ
มันก็มีเกรด
รีวิวของแต่งกันใช่ไหม
ไม่ธรรมดา เกรดต้องสูงกว่าปกติอะ สีไม่ลอกเนี่ย10 ปี
กองเท่าไหร่กองเท่าไหร่
กองนั้น20,000กว่า
ท่อเท่าไหร่ท่อปลาอย่างเดียวนะไม่
ท่อกองกล่อง
ท่อกองอยู่ที่95,000
โอ้ CBS คัน
เป็นหนี้ครั้งเดียวไง
ของมันต้องมีเยอะ
ใช่
คำนี้แหละหมด
ของคำนี้แหละ
คำนี้แหละ
จะทดสอบ เป็นหัวเชื้อน้ำมันเบนซินนะครับแก๊สโซฮอล์ของ Maxima นะครับ นี่นะฮะใครสนใจก็นี่นะครับ สนใจผลิตภัณฑ์ก็แคปแล้วก็สแกนได้นะครับวันนี้อ่ะ Z900 ก็จะทดสอบแล้วเดี๋ยวผมก็จะใส่รถผมเองนะครับ เป็น Versys 300
นะมึงงงเลย
นะครับเราก็จะเติมแล้ว มันเต็มนะครับ โอ้เยอะไปไม่เป็นไร เราก็จะเติมรถผมเองนะครับ ที่เหลือผมจะยกให้ตะการเอาเปล่า
อันนี้เลยน้ำมันมาเต็ม
เต็มทุกคันแหละผมก็เต็ม